โอ้โห กล้วยไม้ของน้าเล็ก ออกดอกให้ชมอีกแล้วครับ ปีนี้นะ เป็นปีที่2ติดต่อกันแล้วนะตระกูลน่าจะเป็นตระกูลแอสโคเซนด้านะ ดอกสีแดงสวยเลยนะ แย้มบานดอกแรกก็รีบถ่ายให้ชมก่อนนะ นี่ ปลูกเกาะต้นไม้แบบนี้แหละฮะนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สีแดง สดๆเลยนะ น่าจะหอมหวานนะมดแดงตอมกันเพียบเลยฮะนะ มดแดงดูแลกันอย่างดีเลย นี่แหละเลี้ยงกล้วยไม้ไม่จำเป็นต้องใช้ฝีมือมากฮะ รู้ ใจเขาแค่นั้นเองแล้วก็ให้เทวดาช่วยเลี้ยง ไม่เคยรดน้ำนะเล็ก เนี่ยหน้าฝนที่ผ่านมาก็เทวดารดอย่างเดียว พอเขาแล้งเห็นไหมพอเริ่มเข้าหน้าแล้งไม่ได้รับน้ำ จากฝน ประมาณแค่ สัปดาห์2สัปดาห์เนี่ย เขาต้องปรับตัวแล้วกลัวตาย ก็เลยต้องออกดอกให้ชมนี่แหละ ก็เป็นวิถีของเขานะ กลัวตายเมื่อไหร่ก็ต้องออกดอกเพื่อที่จะขยายพันธุ์ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะสั้นๆกันก็เก็บมาให้ชมกันครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ